ซึ่งมีการสืบสานต่อมาหลายท่านในอำเภอแล้วนะคะตั้งแต่การสร้างพระบรมรูปอนุสาวรีย์เสด็จพ่อองค์ปิยะนะคะซึ่งได้เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยท่านนายอำเภอธวัชชัยได้วางผังไว้หมดนะคะต่อมาก็เป็นนายอำเภอ สุชัยนะคะแล้วก็มาได้เฉลิมฉลองกันสมัยท่านนายอำเภอ สุชัยด้วยใช่ไหมคะนะคะก็ได้สืบสานกัน เป็นประเพณีต่อมานะคะ ในฐานะซึ่งเป็นลูกของอำเภอหนองสองห้อง ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน แม้ว่าท่านไม่ใช่คนอำเภอหนองสองห้อง แต่ท่านคือผู้นำนะคะผู้นำที่ทำให้พวกเราได้มีสถานที่อันสง่างามนะคะเป็นอำเภอเก่าแก่ ที่ห่างไกลจังหวัดแต่เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าใคร ที่นี่มีสมาชิกวุฒิสภา ที่นี่มีรัฐมนตรีนะคะซึ่งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของเรานะคะ ที่นี่มีสส ลูกหลานของเรานะคะแม่แดงก็อยากหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสมัครสมานสามัคคีไม่อยากเห็นหนองสองห้องแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นพวกใครอยากเห็นรวมกันเป็นหนึ่ง บ้านเมืองเราจะได้เจริญนะคะบ้านเมืองใดถ้าแตกความสามัคคีแล้วยากลำบากดิฉันเห็นหลายอำเภอแล้วที่นักการเมืองไม่ถูกกันแล้วไม่เจริญนะคะบ้านเมืองไม่เจริญ จะไม่ขอกล่าวว่าอำเภออะไรนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีความสามัคคีเป็นที่ตั้งแล้วมีผู้นำนะคะที่ได้นำพวกเราทำสิ่งที่งดงามและน่าชื่นชมในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ควรยกย่องสรรเสริญและได้รับความขอบคุณจาก ชาวอำเภอหนองสองห้องขอเสียงปรบมือให้ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะค่ะ และปรบมือให้กับ ฝ่ายท้องถิ่นและทุกๆฝ่ายที่สมัครสมานสามัคคีจับมือกันให้มีวันนี้นะคะ ค่ะดิฉันเองขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธาน ในฐานะเป็นลูกของบ้านนี้และเป็นผู้น่าจะอาวุโสนะคะเราคงจะไม่บอกว่า เหลือใครต้องเป็นอย่างไรอยู่ที่สิ่งที่เราจะมีหัวใจ มอบให้กันนะคะในความมุ่งมั่นและสามัคคีที่มีต่อกัน จาก นี้ไปเราจะมีพิธีบวงสรวงนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับพี่น้องของเราชาวอำเภอหนองสองห้องวันนี้สองเจ้าเมืองหนองสองห้องมาอยู่ตรงนี้กับพวกเราแล้วชื่นใจเหลือเกินนะคะชื่นใจมากๆค่ะแล้วก็สิ่งที่ เราจะสืบสานกันต่อไปนั้นคิดว่าเมื่อ การปรับปรุง สถานที่แห่งนี้สำเร็จแล้วเราก็คงจะมีสิ่งต่างๆที่เราจะร่วมกันพัฒนาและสร้างเสริมต่อไปนะคะแม้กระทั่ง โรงพยาบาลเราก็คงจะขยับขยายและได้รับได้ดูแลพี่น้องประชาชนเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะขอให้พี่น้องเราจับมือกันนะคะบ้านเมืองกำลังอยู่ในระหว่างที่เราต้องการความสมัครสมานสามัคคีนะคะก็พยายามที่จะรวมความรักของทุกคน ทุกคนรักบ้านเมืองหมดไม่จะฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเพียงแต่เรายังจูนความคิดกันไม่ติดมันจะทำให้เราหลีกเหวแล้วตอนนี้นะคะเราจะเป็นหนึ่งในสิบของประเทศอาเซียนที่เราจะล้าหลังกับกว่าทุกประเทศการสร้างงานก็คงจะลำบากนะคะสิ่งต่างๆถ้าเราไม่รีบแก้ไขให้เสร็จสิ้นโดยเร็วคงจะแย่มากๆเลยกับเครดิตของประเทศและเศรษฐกิจที่จะ ฟุบตัวลงไปนะคะนักท่องเที่ยวนะคะก็ไม่เข้ามาแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราอยากจะเห็นว่างานการท่องเที่ยวคือหัวใจอันหนึ่งที่จะทำให้การส่งเสริมให้พื้นที่ของเราอำเภอหนองสองห้องซึ่งเรามีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามที่บ้านบางปูน วัดสระบัวแก้วใช่ไหมคะนะคะซึ่ง สมเด็จพระพี่นางนะคะได้เสด็จนะคะเรียนได้มีโอกาสรับเสด็จพระองค์ท่านเมื่อครั้งที่เป็นภรรยาผู้ว่าการจังหวัดเราภูมิใจเหลือเกินเราจะต้องส่งเสริมให้ได้นะคะและมีอีกจุดหนึ่งซึ่งเราได้ค้นพบขุดพบโบราณวัตถุ ถ้าจำไม่ผิดแถวบ้านเมย นะคะแล้วทำไมเราไม่ประชาสัมพันธ์แล้วทราบว่า วัตถุ โบราณนี้นะคะได้ถูกไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วเรามีแหล่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่งดงามและก็ละเลิงเค็งใช่ไหมคะ หนองละเลิงเค็ง แม่แดงคิดว่าสิ่งที่เรามีนั้นไม่ได้ด้อยหน้าใครเลยนะคะกับการที่เราจะต้องจับมือกันทั้งสิบสองตำบลให้เกิดความยิ่งใหญ่ท่านอย่าลืมนะคะถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดเห็นเป็นมรรคเป็นผลเวลานี้ต่างประเทศเขาชอบมากในเรื่องของศิลปะ ในเรื่องของโบราณสถานที่เขาไม่ได้ต้องการมาเที่ยวในสิ่งที่เป็นสิ่งยั่วยวนทางอารมณ์ทางโลกีแต่เขาอยากจะมาเห็นความงดงามทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่และดั้งเดิมนะคะเราคงจะได้เห็นการทำงานของอำเภอเราพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งจะนำไปสู่การส่งเสริมเรื่องโอท็อปนะคะเรื่องของ กิจกรรมเกี่ยวกับพืชผลการเกษตรวันนี้ดิฉันก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่กศนนะคะได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเรามากมายทีเดียวนะคะดิฉันเองกราบเรียนท่านว่าลูกสาวคนที่สอง ที่เป็นพี่สาวของร้อยโทปรีชาพลได้ไปเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อังกฤษนะคะ ที่บ้านนะคะตอนที่ดิฉันอยู่ที่อังกฤษกับลูกประมาณสองเดือน พี่สาวคนโตได้ส่งข้าวสารไปให้น้องรับประทานที่ทำเป็น packing หนึ่งกิโล ราคาที่ข้างหน้านั้นเขียนไว้ว่าหกสิบบาท ลูกสาวเห็นข้าวแล้วหุงแล้วอร่อยมากนะคะแล้วลูกสาวก็บอกว่าคุณแม่ทำไมมันถูกอย่างนี้ข้าวไทยทำไมมันถูกอย่างนี้เอ้าทำไมถูกแล้วลูกแม่ว่าแพงมากเลยนะเนี่ยโลนึงหกสิบบาท ที่อังกฤษท่านรู้ไหมคะว่าข้าวหอมมะลิเขาขายห้าปอนด์ ปอนด์หนึ่งห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโล ถ้าเราพัฒนาและเราส่งเสริมให้สิ่งเหล่านี้นะคะได้เป็นสิ่งที่เป็นสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงนะคะเหมือนที่นายกยิ่งลักษณ์ได้ไปรับประทานข้าวอร่อยที่นครพนมแล้วท่านก็ติดใจในท่านผู้ว่านครพนมก็ได้รับการโปรโมทเรื่องข้าวนะคะดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาสู่อำเภอหนองสองห้องเรานะคะมันจะเป็นมูลค่ามหาศาลทีเดียวนะคะเวลานี้เรื่องข้าวชาวนารัฐบาลแก้ปัญหาเต็มที่มันมีอุปสรรคแต่สิ่งที่เราจะพิสูจน์หัวใจกันมารไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะถ้าเราไม่รู้ว่ามีมารมาขัดขวางเราเราจะรู้เลยว่าหัวใจของเรานั้นเชื่อมกันสนิทแน่นหรือเปล่านะคะขอให้พี่น้องเราได้ตระหนักตรงนี้นะคะแม่แดงหวังในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีแล้วเราจะจับมือกันก้าวพ้นสิ่งที่เป็นวิกฤตของประเทศได้นะคะขอบคุณท่านสุพรรณวัฒน์นะคะขอบคุณท่านนายอำเภอทั้งสองอำเภอซึ่งส่งแรงใจมาช่วยน้องๆเขาตลอดท่านจารึกเช่นกันนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านที่ทำให้มีงานวันนี้ที่ระเบียบรัฐแสนจะภาคภูมิใจแม้ว่ามันจะเป็นงานที่เล็กแต่น่ารักแล้วมีความสุขและอบอุ่นนะคะจากนี้ไปเราคงจะมีส่วนในการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีเราคงไม่มีการตีกันที่หน้าเวทีรำวงเพื่อแย่งนางรำนะคะเพราะว่ามีงานที่ไหนมักจะตีกันที่นั่นนะคะค่ะพอใหญ่จะตีหรือเปล่า <laughs> นะคะแม่แดงหวังอย่างยิ่งว่าคืนวันนี้จะเป็นคืนแห่งความสุขที่พวกเราจะร่วมกันถ้าเราไม่ร่วมกันงานเราจะไม่ยิ่งใหญ่แม่แดงหวังว่าปีหน้าเราจะเห็นภาพแห่งความยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้นะคะเรียนไปเปิดงานที่อำเภอบ้านไผ่เรียนไปเปิดงานที่อำเภอชนบท ก็ปรารภกับท่านนายอำเภอธวัชชัยว่าเอ๊ะทำไมหนองสองห้องเราเราจะมีงานอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้พวกเรารวมกันได้ทั้งสิบสองอำเภอไหมครั้งเอ่อสิบสองตำบลไหมครั้งนี้คือครั้งที่จะนำร่อง หวังอย่างยิ่งว่าปีหน้าเราจะ ได้จัดเป็นประเพณีสืบสานกันต่อไปนะคะในส่วนตัวแม่แดงนั้นไม่เกี่ยวกับสสนะคะแม่แดงขอร่วมบริจาค ห้าหมื่น บาทในการที่จะร่วมพัฒนาบริเวณอำเภอของเรานะคะค่ะ คงไม่ผิดกฎหมายนะคะเพราะแม่แดงไม่เกี่ยวกับสสนะคะค่ะค่ะก็ขอ กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาคราชการภาคเอกชนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองท้องถิ่นสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองสองห้องนะคะพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าที่มีส่วนร่วมให้งานในวันนี้ได้จัดขึ้นได้ประสบผลสำเร็จเราจะมีพิธีมงคลคือการบวงสรวงข้าวต่อไปนะคะ